สวัสดีครับผมดีนนะครับในวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์สามข้อสั้นๆนะครับข้อแรกเลยก็คือ ผมเคย test นะครับสร้างเพจเหมือนกันนะครับสินค้าตัวเดียวกันโพสต์ทุกอย่างเหมือนกันลงโฆษณาเหมือนกันงบประมาณกลุ่มเป้าหมายเหมือนกันแต่ผลลัพธ์ที่ออกมายอดขายไม่เท่ากันนะครับตรงนี้จะมีปัจจัยในส่วนของ Facebook เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่ง เอ่อเราควบคุมไม่ได้นะครับข้อที่สองบางเพจเนี่ยเหมาะสำหรับการลงโฆษณาแบบโปรโมทโพสต์นะครับแต่บางเพจนะครับเหมาะนะครับมียอดขายจากการลงโฆษณาแบบคลิกเว็บไซต์แล้วก็บางเพจก็จะมียอดขายนะครับมีคนเข้ามาทักมีลูกค้ามาจากโฆษณาที่เป็นตัววิดีโอนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเอ่อเราต้องลอง test นะครับลอง test ตัวสินค้าเนี่ยกับโฆษณาหลายๆรูปแบบนะครับบางสินค้าเหมาะกับการคลิกไปชมเข้าเว็บไซต์บางสินค้าเหมาะกับการโปรโมทโพสต์แต่บางสินค้าเหมาะกับการทำวิดีโอให้เขาเชื่อใจก่อนนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องลองปรับลอง test กับสินค้าของตัวเองดูนะครับอีกอย่างนะครับที่ผมอยากจะแชร์ก็คือบางคนเนี่ย ขายสินค้าตัวที่หนึ่งไม่รุ่งนะครับขายไม่ได้ขายไม่ออกแล้วหันไปขายสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วมียอดขายแล้วมัน มีผลลัพธ์ตอบกลับมาในด้านที่ดีนะครับมียอดขายเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากไว้ว่าเราไม่ควรนะครับผูกใจไว้กับสินค้าตัวเดียวนะครับอ่าถ้าเราขายไม่ขึ้นหรือว่าไม่มีคนทักเลยเนี่ยเราลองเปลี่ยนสินค้าดูบ้างนะครับเราลองเปลี่ยนสินค้าดูบ้างเผื่อมันจะ ดีขึ้นนะครับเราอาจจะไม่เหมาะกับสินค้าตัวนี้แต่ไปเหมาะกับอีกสินค้าหนึ่งนะครับก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับสามข้อวันนี้